กลับเข้าสู่ช่วงสนทนากับรายการทันข่าวเที่ยงวันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะจะนำเอาความภาคภูมิใจของนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพามาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันกับรางวัลมากมายที่ได้รับมา ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณวุฒิบุญเลิกและคุณเวียรวุฒิพรชัยสิทธิ์นิสิตชั้นปีที่สี่สาขาวารสารศาสตร์ภาควิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาที่จะมาพูดคุยถึงรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวซึ่งต้องบอกว่าโดยปกติแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการทันข่าวทันข่าวเที่ยงวันอย่างสม่ำเสมอจะเห็นได้ว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการพูดคุยกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวเพราะว่าแต่ละปีนั้นเขามีรางวัลมาอวดให้เราได้ชมกันด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลของการทำงานด้วยความทุ่มเทค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวที่จะให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวเนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์ประเภทไหนมีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแบบไหนให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวก็คือเป็นหนังสือเป็นหนังสือพิมพ์ฝึกปฏิบัติของเอกวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับก็เกิดจากการที่คนที่เรียนวารสารศาสตร์เนี่ยทุกคนต้องเรียนวิชาหนังสือพิมพ์ฝึกปฏิบัติจึงเป็นที่มาของการทำหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้หนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวเนี่ยที่ผ่านมาก็จะเน้นทางข่าวประชาคมในมหาวิทยาลัยบูรพานะครับแต่ว่า ปีปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ เน้นไปที่ข่าวชุมชนในภาคตะวันออกซึ่งเราก็เป็นการเปิดมุมมองมิติข่าวที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะซึ่งก็เป็นภาพรวมนะคะของหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ได้อธิบายคุณผู้ชมได้ทราบคือน้องเวียรวุฒิหรือคุณวีรวุฒิซึ่งเป็นบรรณาธิการบริหารของหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามว่าพูดถึงเรื่องของหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวแล้วเนี่ยบุคคลกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เนี่ยประกอบด้วยบุคคลกลุ่มใดบ้างคะ
อืม ฮะก็หลักๆเลยเนี่ยหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวของเราก็จะมีอยู่เจ็ดฝ่ายหลักๆนะฮะคือ
ค่ะ
ฝ่ายข่าวซึ่งผมจะเป็นคนดูแลฝ่ายข่าวภาพรวมทั้งหมดนะฮะ
ค่ะในฐานะบรรณาธิการข่าวด้วย
ก็ ใช่ครับผมแล้วก็จะมี ฝ่ายข่าวเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งอ่าผู้คนที่คิดประเด็นคนเป็นที่เป็นผู้สื่อข่าวนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีฝ่ายช่างภาพซึ่งจะออกไป
อืม
อ่ากับ ตัวนักข่าวเองนะฮะแล้วก็ฝ่าย
ค่ะ
rewriter เนี่ยจะคอย อ่า rewrite ภาษาหลังจากที่ผู้สื่อข่าวเขียนข่าวเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ฝ่าย proof
ค่ะ
นะฮะฝ่ายโฆษณาก็ทำการหาสปอนเซอร์นะฮะซึ่งฝ่ายโฆษณากับฝ่ายสวัสดิการเนี่ยจะ co กันอยู่ตลอด
อืม
แล้วก็ฝ่ายสุดท้ายฝ่ายจัดหน้านะฮะฝ่าย artwork ของเราคอยทำทุกอย่างในในเล่มที่เกี่ยวกับงานศิลปะงานจัดหน้าทั่วไปครับผม
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือภาพรวมของฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหนังสือพิมพ์นะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของรางวัลที่เราได้รับมาต้องบอกถล่มทลายมากปีนี้หนังสือพิมพ์
ฮะ
ใช่ครับ
ลานมะพร้าวคว้ามาทั้งหมดกี่รางวัลคะ
เจ็ดรางวัลครับ
เจ็ด
เจ็ด
ผมเจ็ด
รางวัล
รางวัลจากกี่รางวัล
รางวัล
จากเจ็ดรางวัลจากกี่รางวัลที่เขามี
จาก อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แต่ว่าเป็นสถาบันระดับประเทศหมดเลยครับผม
อืม ค่ะเจ็ดรางวัลที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นรางวัลประเภทไหนบ้างคะ
ครับก็เจ็ดรางวัลจะเกี่ยวกับการทำข่าวหนังสือพิมพ์ของเราเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจำนวนรางวัลที่มากที่สุดนับตั้งแต่ตั้งสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาขึ้นมาครับ
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้เจ็ดรางวัลเราก็จะประกอบด้วยข่าวสิ่งแวดล้อมดีเด่น อ่าอันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับหนึ่งรางวัล
ค่ะ
แล้วก็ข่าวชมเชยอีกสองรางวัลอันนี้จากสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
รางวัลต่อมาก็จะเป็นรางวัลพาดหัวข่าวดีเด่น อันนี้จะได้จากสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับเป็นรางวัลชนะเลิศตามด้วยรางวัลบทนำยอดเยี่ยมจากสภาการหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยอันนี้ก็ชนะเลิศเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
ครับ
และรางวัลล่าสุดที่เพิ่งได้รับก็คือข่าวสิทธิเด็กยอดเยี่ยมจากสถาบันอิสลาที่ร่วมมือกับยูนิเซฟครับอันนี้ก็เป็นรางวัลชมเชยส่วนตัวผมเองก็ได้รับรางวัลนักข่าวดีเด่นแห่งอนาคตประจำภาคกลางและภาคตะวันออกจากโครงการ Future Journalist Award ครับ
อือหือ ค่ะต้องบอกว่าแต่ละรางวัลเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ย่อยเลยนะทีนี้ขอเจาะลึกนิดหนึ่งค่ะในแต่ละรางวัลนะคะอย่างกรณีของรางวัลข่าวสิ่งแวดล้อมดีเด่นที่เราได้รับรางวัลชนะเลิศเรานำ
ครับ
ครับ
เสนอเรื่องอะไรไปคะ
ก็เป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงถลุงเหล็กนะฮะที่เคยมีแนวโน้มว่าจะสร้างนะฮะในจังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ช่วงที่เราไปทำเนี่ยมีการทำประชาพิจารณ์มีการเสวนาต่างๆซึ่งเราใช้เวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะในในในกระบวนการการทำงานเพราะว่าก่อนที่จะออกมาเป็นข่าวได้เนี่ยเราใช้เวลาการลงพื้นที่ก่อนทำหนังสือพิมพ์เล่มจริงเนี่ยประมาณหนึ่งเทอมก็คือประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเลยนะครับก่อนที่จะออกเป็นข่าวนี้ซึ่งเราใช้เวลากับมันในการบ่มเพาะข้อมูลต่างๆออกมาซึ่งท้ายที่สุดแล้วข่าวนี้ก็ได้รับรางวัลนะฮะแล้วก็ผลกระทบของมันก็คือโรงถลุงเหล็กตอนนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีการเกิดขึ้นประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นข่าวสิ่งแวดล้อมที่ผมคิดว่าสร้างผลกระทบในภาคตะวันออกในในวงกว้างได้พอสมควรครับผม
ค่ะปกติแล้วก่อนหน้านี้เมื่อหลายๆปีก่อนนะคะจะสังเกตได้ว่าหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับในสถาบันการศึกษาแต่มาครั้งนี้เนี่ยไปนอกพื้นที่แล้วก็เรื่องที่ทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กด้วยนะคะในฐานะที่เป็นนิสิตบทบาทของนิสิตที่เราไปทำเรื่องนี้ตอนแรกกังวลอะไรบ้างไหมกังวลในเรื่องของการหาข้อมูลว่ามันจะได้ข้อมูลมากน้อยแค่ไหนหรือว่าปัญหาอุปสรรคใดๆบ้างกังวลอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ฮะ
จริงๆเราก็เป็นนักข่าวมือใหม่นะครับก็เพิ่งจะเคยเรียนมาเหมือนกันกับการที่จะมาจับงานใหญ่ข่าวระดับระดับนี้ก็กังวลก็คือเราไม่เคยติดต่อกับสังคมกับคนภายนอกที่เป็นอาจจะเป็นข้าราชการระดับสูงแหล่งข่าวของเราที่เป็นชาวบ้าน
ค่ะ เออ ค่ะ
โดยพื้นฐานเอ่อโดยภูมิประเทศพื้นที่อะไรต่างๆเราก็ยังไม่มีข้อมูลเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราต้องค้นคว้าหาข้อมูลก่อนทุกๆอย่าง
อืม
ก็จากข้อกังวลตรงนี้มันก็ช่วยช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นมากขึ้นครับ
แล้วพอลงพื้นที่ทำจริงๆ อุปสรรคปัญหาเจออะไรบ้างคะ
อุปสรรคปัญหาครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งข่าวที่ที่เรายังไม่ค่อยคุ้นเคยอาจจะนัดอาจจะเรื่องเวลานัดแล้วก็
อ่า
ระยะทางที่ไกลครับเพราะว่าการลงทำข่าวแต่ละครั้งเราต้องได้ข้อมูลที่มากที่สุดแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่การด้วยการประสานงานของทีมงานเราที่ดีก็ส่วนใหญ่ทำแล้วก็จะได้เนื้อหางานที่ดีครับงานก็มีประสิทธิภาพครับ
ครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คือรางวัลชนะเลิศที่ได้รับนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้พาดหัวข่าวดีเด่นชนะเลิศเหมือนกันรางวัลนี้พาด
ครับ
ใช่
หัวข่าว พาดหัวไว้ว่าอย่างไรหัวข่าวที่เราพาด
เป็นข้าวเป็นพาดหัวเกี่ยวกับข่าวตู้ตู้น้ำ อ่าเป็นสนิมอ่าเป็นเป็นข่าวเกี่ยวกับแท้งน้ำในมอครับที่เป็นน้ำดื่มฟรี
อ่าอันนี้ในสถาบันบ้างล่ะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นข่าวที่บอกว่าตู้น้ำเนี่ยมันมีตะไคร่ขึ้นแต่ว่าภาษาที่เราใช้เนี่ยค่อนข้างจะ
อ่า
ฟังอ่าอ่านแล้วเข้าใจง่ายฮะอ่านรู้เรื่องก็
ค่ะ เราเขียนว่า
ทำให้ได้รางวัล อ่าตะไคร่ตะไคร่น้ำนะก็
ใช่
สนิม
ก็เป็นเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะตีความหมายของข่าวได้ครบถ้วนครบทุกประเด็น
มีอยู่อ่า
อืม
ครับก็กรรมการก็เลย ตัดสินใจให้รางวัลนี้เป็นรางวัลชนะเลิศครับ
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้บทนำยอดเยี่ยมชนะเลิศเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
เขียนเกี่ยวกับอะไรไปคะ
เกี่ยวกับภาพรวมของสิ่งแวดล้อมในภาคตะวันออกครับ ที่มีอุตสาหกรรมเข้ามาเป็นปัจจัยที่กระทบให้ทำลายสิ่งแวดล้อมในภาคตะวันออกครับก็
อืม อืม
เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะจากที่สังเกตรางวัลที่ได้รับนะคะก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่หลายๆประเด็นเลยทีเดียวนะคะอะไรที่ทำให้เราลงเล่นในเรื่องของประเด็นของสิ่งแวดล้อมทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของกองบรรณาธิการเองนะคะรวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องคงจะคิดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราเห็นอะไรทำไมเราถึงนำเอาเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาเสนอค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับหลายประเด็นครับ ครับ จริงๆเรื่องเอ่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักนะพี่แต่ว่า
อืม
เรื่องสิ่งแวดล้อมมันคงคาบเกี่ยวกับหลายๆประเด็นอย่างอย่างเช่นเรื่องของตู้น้ำเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะแต่มันเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
สุขสุขลักษณะของนิสิตในมหาวิทยาลัยซึ่งมันก็เป็นข่าวที่อยู่ในแวดวงของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เรื่องอุตสาหกรรมถึงแม้จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอะครับแต่มันก็ยังคาบเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในภาคตะวันออกในภาพรวม
ค่ะ อืม
เชื่อว่าหลายๆข่าวนะมันมันเชื่อมโยงกันหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจแต่ว่าที่เรา อ่าสนใจเรื่องประเด็นสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสังคมในระดับกว้างที่ทุกคนอ่ะ ต้องคิดว่าผมต้องผมคิดว่าต้องได้รับผลกระทบร่วมกันและต้อง
ค่ะ
อามีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน
ครับ
ครับผม
อีกอย่างก็เป็นเพราะว่าเราอยู่ในมหาวิทยาลัยที่อยู่ในภาคตะวันออกเป็นอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยต้องดูแลภาคตะวันออกให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมหรืออุตสาหกรรมต่างๆเราต้องคอยรับใช้สังคมเป็นกระบอกเสียงให้สังคมในการสื่อสารกับประชาชนภายนอกครับก็เหมือนเป็นจิตสำนึกของการเป็นผู้สื่อข่าวในพื้นที่อีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งรางวัลที่ได้รับเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเด็กยอดเยี่ยมในเรื่องนี้เราเสนอประเด็นอะไรออกไปคะ
ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กเด็กพิการครับชื่อชื่อเรื่องว่าสิทธิ์เสียงแห่งความเงียบก็เป็น
อ๋อ อืม
เด็กที่โรงเรียนโสตนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของ
ค่ะ
ความพิการของเด็กเนี่ย ว่าเขา เกิดอะไรขึ้นกับเขานะฮะแล้วเขาต้องการ บอกอะไรให้สังคมแล้วก็สังคมจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็เป็นรางวัลล่าสุดที่เพิ่งได้มานะครับจากทีมข่าวของเรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นโต๊ะ โต๊ะเด็กโต๊ะเยาวชนครับผม
ค่ะในส่วนของรางวัลส่วนตัวกันบ้างนะคะ
ครับผม
ในส่วนของบรรณาธิการบริหารได้รับรางวัลเหมือนกันรางวัลที่ได้อีกสักครั้งค่ะรางวัลอะไรนะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นรางวัลนักข่าวดีเด่นแห่งอนาคตประจำภาคกลางและภาคตะวันออกครับ
ค่ะอะไรที่ทำให้เราได้รับรางวัลนี้โดยส่วนตัวที่คิดไว้
ก็ ต้องกล่าวก่อนว่าโครงการนี้คือเป็นโครงการเข้าค่ายคือเฟ้นหานักข่าวที่ดีเด่นแห่งอนาคต
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยผมก็ได้เข้าไปอบรมคุณวุฒิก็ไปด้วยตอนนี้เราก็ได้ไปลงทำข่าวจริงๆมีการอบรมจากนักนักวิชาการหรือผู้สื่อข่าวที่อยู่ในสายวิชาชีพเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเราได้ทำงานจริงๆได้ผ่านการเวิร์กช็อปเนี่ยเออเขาก็ดูผลงานของเราแล้วก็เป็นการตัดสินนะครับว่าในภาคกลางและภาคตะวันออกเนี่ย คือใครที่จะเหมาะสมที่จะเป็นนักข่าว
อืม
ดีเด่นแห่งอนาคตมากที่สุดก็เป็นที่มาของรางวัลนี้ครับ
ค่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของรางวัลต่างๆที่เราได้รับกันไปแล้วนะคะทีนี้รางวัลที่ได้รับรวมถึงงานที่เราได้ทำทุ่มเทกันไปเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วมองว่ามันเกิดประโยชน์อะไรกับนิสิตที่ได้มีโอกาสได้ทำหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวบ้างคะ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าลานมะพร้าวเนี่ยมันเป็นแค่ผลิตผลนะครับแต่ว่า ไอ้ที่เราทำจริงๆเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการฝึกลงสนามข่าวก่อนที่จะก้าวไปเป็นผู้สื่อข่าวจริงๆซึ่งกระบวนการทำหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวเนี่ยเหมือนกับการทำข่าวจริงๆทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่บรรณาธิการบรรณาธิการข่าวผู้สื่อข่าวหรือแม้แต่ฝ่ายโฆษณาต่างๆซึ่งตรงนี้มันเป็นการฝึกฝนให้เรามีทักษะและก็ความเชี่ยวชาญในวงการสื่อมวลชนเพื่อที่จะเป็น
ค่ะ อืม
สื่อมวลชนที่ดีในอนาคตครับ
ค่ะ โดยส่วนตัวของบรรณาธิการเองล่ะคะ
ครับผมคิดว่าประโยชน์จริงๆต้องต้องบอกก่อนเลยว่าลานมะพร้าวเนี่ยให้อะไรกับพวกเราเยอะนะฮะแล้วก็
อ่า
จริงๆคิดว่ารางวัลที่ได้มาทั้งหมดอะส่วนหนึ่งเลยส่วนส่วนใหญ่เลยเนี่ยเป็นเพราะเรากล้าที่จะที่จะเปลี่ยนแปลงไปทำสิ่งใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นการ ไม่รับเงินรุ่นเราเนี่ยเป็นรุ่นแรกนะฮะที่เราไม่ได้สปอนเซอร์จากพรรคการเมืองหรือว่าสถานบันเทิงต่างๆซึ่งทำให้เรามีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวออกไปนะครับในประเด็นที่สองก็คือการที่เรา
อืม
ออกไปทำข่าวในการในในชุมชนที่กว้างขึ้นนะฮะในสังคมระดับกว้างขึ้นก็คือในภาคตะวันออก
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านๆมาเราทำเพียงแค่เฉพาะชุมชนในมหาวิทยาลัยหรือว่าใน ระดับสังคมระดับเล็กๆนะฮะในในมหาวิทยาลัยเท่านั้นก็ ทำให้เราได้เปิดมุมมองใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ทำเองนะฮะตัวผมเองหรือว่าตัวนิสิตที่อ่านหรือว่าอาจารย์ที่อ่านก็จะได้เปิดมุมมองใหม่ๆว่าชุมชนเนี่ยเขาเกิดปัญหาอะไรกันบ้างเขามีเขาได้รับผลกระทบอะไรจากการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ในประเด็นที่สามก็คือ ทักษะทักษะของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการทำข่าวหรือว่าทักษะในการสื่อสารออกไปนะฮะมันค่อนข้างจะ มีมีมีความสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมก็ว่าได้นะฮะเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเป็นไม่ว่าจะเป็นการพาดหัวข่าวเนี่ยฮะแล้วก็หรือหรือว่าเรื่องบทบรรณาธิการยอดเยี่ยมที่ได้รับรางวัลมาก็แสดงให้เห็นว่า เราก็สื่อสารออกไปในสังคมระดับกว้างเนี่ยมันทำให้เรามันทำให้ผู้อ่านเข้าใจนะแล้วก็เก็ตประเด็นของเราได้ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนครับผม
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่พูดมาประเด็นหนึ่งในเรื่องของไม่รับงบประมาณจากนักการเมืองหรือว่าสถานบันเทิงต่างๆแล้วปีนี้เราได้งบงบส่วนใหญ่ในการจัดทำจากที่ไหนคะ
ครับผม ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสปอนเซอร์ที่เป็น อ่าเป็นธุรกิจเอกชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นธุรกิจในพื้นที่
อืม ที่ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้มีบทบาทอำนาจหน้าที่
ที่ไม่ใช่ฮะ ใช่
ใช่
ใน
ครับ
ครับ
ก็ทำให้เรามีเสรีภาพในการนำเสนอมากขึ้นตรงนี้ชอบค่ะรุ่นต่อไปขอให้ดำเนินรอยตามในเรื่องนี้นะคะ
ครับผม ฮะ ครับผม
มาดูในเรื่องของหนังสือพิมพ์ที่เราได้นำเสนอไปนะคะสิ่งที่สื่อมวลชนส่วนใหญ่หรือว่าสื่อมวลชนในประเทศนี้ อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่เราเสนอไปเราอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เราได้นำเสนอไปนะคะไม่ทราบว่าลานมะพร้าวหลังจากที่ได้ตีพิมพ์ออกมามีผู้คนได้อ่านอย่างอย่างน้อยๆแล้วในสถาบันการศึกษา มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหมคะ
ครับก็ยกตัวอย่างเป็นข่าวๆแล้วกันนะพี่อย่างเช่นข่าวของอ่าตึกถล่มก่อนเลยที่มหาวิทยาลัยบูรพาตึกถล่ม
อ่า ค่ะ
ทำให้ผลกระทบเนี่ยทำให้ผู้บริหารหรือว่าอาจารย์หลายท่านเนี่ยเกิดการตื่นตัวนะฮะในการที่จะเร่งมา ตระหนักกับปัญหาของมันนะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหาหรือว่าจะเป็นข่าวหอพักเถื่อนนะฮะที่เราได้รับรางวัลจากอ่าสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเนี่ย
อืม
ก็ทำให้นิสิตอย่างอย่างตัวเราเองเนาะก็ได้ได้รู้ถึงผลเสียนะฮะแล้วก็ผลกระทบของมันว่าหอพักเถื่อนอ่ะมันมันไม่ถูกกฎหมายนะมันไม่
ใช่ใช่
ค่ะ
ปลอดภัยยังไงบ้างอะไรเงี้ยผลกระทบไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นข่าวถลุงเหล็กหรือว่าข่าวอมตะ ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันใกล้ตัวเราแค่นิดเดียวเองนะแค่เราไม่ไม่ได้ใส่ใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ว่าจะเป็นข่าวไหนสามารถส่งผลถึงตัวนิสิตที่เรียนอยู่ในภาคตะวันออกอยู่แล้วครับพี่
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างเช่นกรณีตะไคร่น้ำที่ที่ที่มีการนำเสนอไปนะคะมี
ครับ
ใช่ครับ
การเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ก็เท่าที่ทราบก็คือทางคณะก็ได้ดำเนินการแก้ไขนะครับเพราะว่าข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคณะอย่างมากครับก็ได้มีการนำ
ครับ
อืม
เสนอไปแล้วก็มีการแก้ไขก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับ
ค่ะก็ถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นสื่อรุ่นใหม่ละที่กล้าที่จะนำเสนอเรื่องราวแล้วก็มุมมองต่างๆให้กับประชาชนซึ่งเป็นผู้อ่านหรือว่าผู้รับสารได้รับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงกันมากขึ้นนะคะทีนี้ขออนุญาตเรียนถามอย่างนี้ค่ะว่าในฐานะที่ว่าตอนนี้เราเป็นนิสิตแล้วก็กำลังก้าวเข้าสู่อาชีพของการเป็นสื่อสารมวลชนอย่างเต็มรูปแบบในอีกไม่ช้านี้เพราะว่าตอนนี้เรียนปีสี่กันแล้ว
ครับ ครับผม ครับ
ใช่
นะคะต้องขออนุญาตเรียนถามว่า โดยส่วนตัวแล้วมองว่าสื่อมวลชนมีบทบาทต่อสังคมไทยอย่างไร
ครับ
เชิญค่ะ
ที่เห็นได้ชัดสุดก็คือเป็นการสื่อเนี่ยเป็นผู้ชี้นำสังคมเป็นผู้กำหนดประเด็นทางสังคม
อืม
จะเห็นได้ชัดอย่างตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาข่าวตอนน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
ตอนน้ำท่วมเนี่ยมีข่าวสารหลากหลายมากบางคน บางคนหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านข้างๆกันทะเลาะกันเพราะว่าการนำเสนอข่าวว่าน้ำไม่ไหลไปทางนี้ไปทางนี้ยังไง
อืม
หรืออาจจะทำให้เกลียดชังรัฐบาลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในการแก้ไข
อืม
ซึ่งตรงนี้เราต้องมองว่ามันอยู่ที่เราต้องบริโภคสื่ออย่างไรครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราบริโภคสื่ออย่างขาดสติแล้วก็ไม่มีวิจารณญาณเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเครื่องมือของสื่อได้
ครับ
เช่นเดียวกับความวุ่นวายในสังคมในปัจจุบันอย่างเช่นการชุมนุมต่างๆสื่อก็มีอิทธิพลสำคัญที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายนี้ได้ครับ
ครับผม
ค่ะ
อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือสื่อเนี่ยเป็นตัวกำหนดประเด็นในสังคมนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้ พี ที วี ไม่หยิบเรื่องของลานมะพร้าวขึ้นมาพูดเนี่ย เรื่องลานมะพร้าวอาจจะไม่อาจจะไม่ได้รับการรู้จักในสังคมในจังหวัดชลบุรีก็ได้นะฮะก็
ค่ะ
สื่อเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่า เออเรื่องเรื่องเนี้ยจะมี Impact ต่อสังคมนะก็หยิบขึ้นมาพูดทำให้สังคมได้ตระหนักถึงปัญหาร่วมกันแล้วก็ได้เห็นว่าเรื่องนี้มันสำคัญ
อืม
เพราะว่า ต้นตออาสาเหตุก็มาจากสื่อเป็นผู้กำหนด
ค่ะ
นั่นเองครับผม
ทีนี้ปัจจุบันนี้เรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันกว้างมันเร็ว แล้วก็มาได้หลายช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่ครับ
เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สื่อมาเร็วไม่รู้มาจากไหนกันบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมาก็จะทำให้เห็นว่าคนเนี่ยเข้าไปในระบบของโซเชียลเน็ตเวิร์กก็จะเห็นว่าเออมีเรื่องของน้ำท่วมที่นั่นที่นี่ที่นี่เยอะแยะมากมายอยากให้ฝากถึงคนที่จะรับข้อมูลข่าวสารหรือว่าเสพสื่อเนี่ยให้มีสติควรจะคิดพินิจพิจารณาการเสพสื่อยังไงบ้างคะ
ฮะ ครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับส่วนใหญ่คือเราต้องมีวิจารณญาณก่อนเพราะว่าสื่อปัจจุบันเนี่ยมันมีมากจริงๆทั้ง ยิ่งมีโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยแล้วแล้วก็โอ้โห อ่านกันข้อมูลมันมากมายเหลือเกินครับก่อนอื่น
ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนไม่จริง
ใช่
ใช่ครับเราทีนี้เราเราต้องมอง สื่อให้รอบด้านต้องดูก็ต้องใช้วิจารณญาณว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อดีสำหรับข่าวแต่ละข่าว สุดท้ายอยู่ที่เราแหละครับว่าเราจะตัดสินกับสื่อนั้นอย่างไรถ้าเรา เอ่อ ฟังแล้วก็ อยากเอ่อเชื่อก็เชื่อไปแล้วถึงเวลาก็อาจจะเกิดความเดือดร้อนเนี่ยครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็อยู่อยู่ที่ผู้รับสารครับในประเด็นหลักเลยก็คืออยู่ที่ว่าเราเรารับสื่อมากน้อยแค่ไหนยิ่งเรารับสื่ออยู่ อยู่แค่สื่อเดียวนะหรือว่าช่องทางเดียวเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เรารู้แค่ด้านเดียวนะครับการแก้ไขปัญหาก็คือเรารับรับให้มันค่อนข้างหลากหลายรับสื่อให้หลากหลายหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะหรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย แน่นอนเรารับสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าสื่อทีวีเนี่ยเรารับเรารับข่าวสารข้อมูลไปไปพร้อมกันได้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ และในฐานะที่เป็นนิสิตซึ่งถือว่าเป็นสายเลือดของผู้สื่อข่าวรุ่นใหม่เลย อีกสักคำถามหนึ่งค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยสื่อมวลชนมีเยอะเยอะมากนะคะ
ครับ
แล้วก็การแข่งขันในโลกปัจจุบันในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแต่ละช่องแต่ละรายการค่อนข้างสูงนะคะ ในฐานะที่เป็นนิสิตที่กำลังจะก้าวสู่การเป็นอาชีพของสื่อสารมวลชนเนี่ยเราอยากทำหน้าที่หรือว่าอยากเห็นบทบาทของสื่อมวลชนอย่างไรในบทบาทไหน
สื่อในอุดมคติก็คงเหมือนหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวครับเอ่อคือมีเสรีภาพในการนำเสนอ
ค่ะ
แล้วก็มีทางเลือกให้ประชาชนบางทีคนอ่านข่าวเนี่ย
ครับ
ข่าวมันมีมากมายเราก็ต้องรู้จักตั้งคำถามกับมัน
อืม
ว่าข่าวเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นข่าวในอุดมคติทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องเป็นข่าวที่มีแต่เสรีภาพในการนำเสนอข่าวครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่โดยที่ไม่มี อะไรอย่างอื่นมาแทรกแซงนะฮะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของพรรคการเมืองหรือว่า
ค่ะ
สิ่งที่เป็น เกี่ยวกับอบายมุขอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ ในประเด็นที่สำคัญก็คือสื่อสื่อในอุดมคติเนี่ยต้องเปิดพื้นที่ให้กับ ให้กับ ชาวบ้านนะฮะหรือว่า คนที่รับผลกระทบจากการเอาเปรียบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมในหลายๆเรื่องนะฮะ
ค่ะ
สื่อต้องเปิดพื้นที่ให้เขาครับเพราะว่าถ้าไม่มีสื่อแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ไม่มีกระบอกเสียงอะไรเลยครับผม
ค่ะท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการในฐานะที่เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะของผู้จัดทำหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวเรียนเชิญค่ะ
ครับก็หนังสือพิมพ์มะพร้าวเนี่ยฮะรางวัลทั้งหมดทั้งมวลที่ได้มาก็ ต้องบอกว่าเป็นเพราะอาจารย์ของเรานะฮะแล้วก็ทีมงานของเราที่มีประสิทธิภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ทุกฝ่ายเลยที่ได้กล่าวไปแล้วนะฮะทุกคนมีความสำคัญนะฮะในการทำให้พวกเราเนี่ยได้รางวัลเจ็ดรางวัลนี้มาก็ขอ ให้เครดิตกับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับว่าขอบคุณที่ช่วยกันทำให้ลานมะพร้าวเนี่ยได้รางวัลเยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็ขอบขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะฮะอาจารย์อุณาโลมจันทร์รุ่งมณีกุลครับที่ช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเราทำให้ลานมะพร้าวเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นเป็นรางวัลที่มากที่สุดเนาะในในภาควิชานิเทศศาสตร์นะครับของเราครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ลืมไม่ได้นะครับก็ผู้สนับสนุนทุกคนครับแล้วก็ผู้ที่ซื้อไปอ่านทุกท่านครับ
ทีม
ทำทุกท่านเนี่ยทำให้เราอยากจะทำลานมะพร้าวในปีต่อไปต่อไปแล้วก็จะเพิ่มคุณภาพของหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะก็จะเห็นได้ว่าหนังสือพิมพ์ลานมะพร้าวที่เราคุ้นหูกันดีทุกวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีพัฒนาการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือว่ารางวัลที่เราได้เห็นได้รับทราบกันนะคะก็จะเห็นได้ว่าทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคณะอาจารย์หรือว่านิสิตทุกคนนะคะในแต่ละรุ่นนั้นก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็พยายามที่จะทำบทบาทของสื่อมวลชนอย่างเต็มที่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาบอกเล่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนรวมถึงน้องทั้งสองคนที่จะก้าวไปสู่อาชีพของสื่อสารมวลชนในวันข้างหน้าด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาติดตามกันต่อในประเด็นอื่นๆสักครู่เดียวค่ะ